พี่น้องคะ ตอนนี้พี่น้องมีกระเป๋า HADARA มาแล้วประมาณ สองร้อยแปดสิบเก้า ใบ
ค่ะ ล่าสุด
ทุกคนคะ อีก สิบเอ็ด ใบจะ สามร้อย ใบแล้วค่ะ สุดยอดมากๆเลย
<chuckles> เพราะว่าติดใจจริง ๆ ค่ะ คือหาช่องแบบนี้หาไม่ได้ที่ไหนจริง ๆ ค่ะนี่ค่ะครั้งแรกซื้อ
ถึงใบเนี่ย
สาม ใบ <chuckles>
ครั้งแรกซื้อ สาม ใบเลยนะคะ วันที่ สิบเจ็ด เดือน เก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ประมาณ หก ปีมาแล้วนะคะ หก ปีที่ผ่านมานะคะ พี่น้องมีกระเป๋า HADARA เข้ามาร่วมอยู่ในครอบครัวของกระเป๋าพี่น้องนะคะ สองร้อยแปดสิบเก้า ใบแล้วค่ะทุกคน
จะมีไฮไลต์ว่ารุ่นไหนที่สาย สอง นิ้ว
ค่ะ
น้ำหนักเท่าไร
ละเอียดมากๆเลยนะคะ พี่น้องเนี่ยสมเป็น HADARA แฟนพันธุ์แท้นะคะ เป็นนักสะสมตัวยงของเราเป็นลูกค้าซูเปอร์ วี ไอ พี เลยค่ะทุกคน ถ้าใครนะคะมี HADARA อยู่ในกลุ่มนะคะ ก็สามารถมาแชร์ให้พวกเราชมได้นะคะ วันนี้ขอบคุณพี่น้องมากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลน่ารัก
เอ่อยินดีค่ะขอบคุณมาก แล้วก็รู้สึก เอ่อ เป็นเกียรติอย่างมากเลยที่ HADARA มาเยือนบ้านพี่อีกแล้วครั้งที่
ๆค่ะ
สาม
ค่ะโอเคค่ะหวังว่าจะได้มา
ขอบคุณมากค่ะ
อีกในรอบหน้านะคะสามร้อยใบสงสัยต้องมาแล้วมั้ง
ยินดีค่ะ
โอเค
ยินดีมากค่ะขอบคุณค่ะสวัส
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ